สายหวานสายโหดสไตล์ออฟโรดทักมายมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มายฟอร์ดออโต้นะคะ วันนี้นะคะมายมีความพิเศษแล้วก็ไฮไลท์มาก ๆ เลยนาน ๆ ทีจะเห็นชุดแต่งสไตล์นี้นะคะ วันนี้นะคะก็มาเป็นรุ่นของ New Ford Ranger XL Plus นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมีแค่เกียร์ธรรมดานะคะ จะมีสีดำนะคะ สีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ และก็นะคะ ตัวนี้สีแดงให้กับลูกค้าเลือกนะคะ บอกได้เลยว่าเรามีหลากหลายสีให้กับลูกค้าเลือกเลยนะคะค่ะสำหรับเดี๋ยวมายจะพามาดูในอย่างที่มายบอกว่านานๆทีจะเห็นทีนะคะ ว่าชุดแต่งเขาเป็นยังไง <laughs> มาดูกันเลยค่ะด้านนี้เลย ค่ะสำหรับชุดแต่งที่ไม้ให้กับลูกค้าในวันนี้ อันนี้คือลูกค้าดีไซน์เองออกแบบเองทั้งหมดเลยนะคะ จะมาเป็นชุดงานของ F-150Spider นะคะ มาเป็นกระจังหน้าแบบสีหวานแหววแบบนี้เลยเป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ สีชมพูนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็นอะไรที่ลงตัวกันมากๆเลยสีชมพูกับสีบรอนซ์เงินเนี่ยบอกได้เลยนะ ค่ะ แล้วก็ใส่ในเรื่องไฟ LED นะคะ ให้กับลูกค้าทั้ง 3 จุดนะคะ สีชมพูเรายังไม่พอ ค่ะสำหรับด้านบนนะคะ ก็จะมาเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆอย่างนี้เลยมาเป็นตัวแรดนะคะ สีชมพูให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยดำด้านสวยๆให้กับลูกค้าเลยนะ นานๆทีจะเห็นนะ อันนี้ยังไม่พอนะ เดี๋ยวพามาดู แล้วก็มีความนะคะนี่เลยนะคะ ในส่วนตัวไฟหน้านะคะไมค์ก็จะเปลี่ยนให้ทั้งระบบเลยนะคะ เป็นตัวไฟหน้ามัสแตงนะคะ3ขีดแบบนี้เลยมาพร้อมกับตัว Daylight นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัววงแหวนนะคะ สี่เหลี่ยมมาพร้อมกับตัว Daily Eye นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ให้กับลูกค้าลูกค้าเลือกได้นะ ในส่วนตัวชุดครอบนะคะ ไฟไมค์ก็ใส่ให้ด้วยเพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ สัญลักษณ์นะคะของไฟF150 นะคะ ตัวนี้เลยจะเป็นไฟตัว C ให้กับลูกค้านะคะ ไฟตัดหมอกไม้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะ จริงๆแล้วไม่มีนะ โอเค แวบๆมาแล้วแวบๆมาแล้วยังวันนี้ยังไม่ได้พาไปดูล้อแต่ให้ดูก่อนรอบคันเป็นไงสวยไหมสติกเกอร์สีชมพูหวานมาก อันนี้น่าจะเป็นคุณแม่บ้านนะคะที่เลือกสีชมพูเนาะน่าจะมาคนละแบบครึ่งทางกับคุณพ่อบ้านแน่ๆเลยเนาะ เป็นไงสติกเกอร์ออกแบบแบบดีไซน์ได้สวยไหมสวยมากหวานแหววจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าในส่วนของซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อของเขาก็จะมาเป็นชุดงานของ F150 นะคะ Spider เช่นกันนะคะลูกค้าเลือกแบบเป็นทรงเรียบที่ไม่มีหมุดนะแต่ถ้าลูกค้าอยากใส่หมุดตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นยาง Hankook นะคะ AT2 นะคะตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่265นะคะทับ70 R16 ดอกยางใหญ่มากนะคะมาพร้อมกับแม็กลายดอกไม้แบบสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของตัวโลโก้หรือว่าตัวกระจกเขาก็มาเป็นสีดำด้านอยู่แล้วเนาะแต่ที่เพิ่มเติมให้มาจะใส่เป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ ให้กับลูกค้า ฟิล์มนะคะตัวนี้ติดตั้งเป็น80รอบคันนะคะให้กับลูกค้าใส่พร้อมกันสาดทั้ง4ด้านมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำแบบนี้เลยนะคะก็คือคันนี้คือ ไมค์ก็แบบว่าออกแบบได้สวยนะสีชมพูแบบโดดเด่นมากเอาง่ายๆเลยถ้าขับฟอร์ดไปเนี่ยถ้าไม่มีใครมองเนี่ยหมายว่าไม่ใช่ ขับฟอร์ดต้องเท่นะคะ ค่ะมาพร้อมกับตัวชุดครอบนะคะตัวนี้เลยฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ roll bar เหล็กนะคะตัวนี้ไมค์ใช้เป็นงานของ Outlander เพราะอย่างที่ไมค์บอกว่าลูกค้าเลือกชุดแต่งเองดีไซน์เองทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ roll bar ตัวนี้จะมีไฟถอยไฟเบรกให้กับลูกค้านะคะเวลาถอยนะคะจะขึ้นสีขาวเวลาเบรกจะขึ้นสีแดงให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์รอบคันนะดูดีๆฝาท้ายยังหวานแหววอยู่ยังหวานแหววอยู่ เป็นสติกเกอร์ให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะสีชมพูนะคะมาพร้อมกับเบ้ารองมือปลายดาบแบบนี้เลยนะคะ กันชนท้ายนะคะไมค์ก็ยังใช้เป็นงานของ Outlander นะคะตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะไมค์ต้องบอกก่อนว่ามันใช้ได้จริงนะคะก็คือไมค์จะขึ้นไปขย่มไปทำอะไรก็ได้อะ คือมันแข็งแรงจริงๆมีห่วงลากจูงสีแดงให้แล้วก็มีไฟนะคะส่องท้ายตัวนี้นะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมสปอร์ตแบบนี้และที่สำคัญคือมีตัวนี้ลากเรือให้กับลูกค้าด้วยนะคะที่เพิ่มเติมให้ก็คือเป็นตัวกล้องมองหลังนะคะเป็นตัวกล้องถอยเดี๋ยวไมค์จะพามาดูว่าในเรื่องของตัวกล้องถอยเขาระบบเขาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวดูรอบๆคันสีชมพูก่อนอยากให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ว่าแบบเป็นยังไงว่าคันนี้แบบ สายแบบว่าคุณแม่บ้านแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยต้องยอมนะคะ ค่ะ สำหรับภายในของเขานะคะ ตัวนี้เลยที่เปลี่ยนแปลงให้กับลูกค้า ลูกค้าบางท่านคงจะงงว่ารอบคันสีชมพู แล้วทำไมภายในนะคะ ดูเบาะของเขาเป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยตะเข็บนะคะ สีน้ำเงิน อันนี้น่าจะคนละครึ่งทางกับคุณพ่อบ้านแล้ว เป็นไงสวยงามนะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไมค์จะพามาดูออปชันในส่วนของตัวจอของเขานะคะ ว่าที่ไมค์เปลี่ยนให้ระบบที่ไมค์เปลี่ยนให้เป็นยังไงนะคะ สำหรับตัวนี้ไมค์ต้องขอแจ้งก่อนนะว่าพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบามาก ผู้หญิงสบายมากๆ แต่จะเบาแบบนี้นะคะ เวลาเราขับจริงๆนะ เวลาเราแบบว่าวิ่งในระยะที่แบบไกลจริงๆ หรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะหน่วงตามระยะของเขานะคะสำหรับตัวพวงมาลัยเนาะก็คือไมค์ก็จะบอกในหลายๆคลิปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไมค์จะบอกในส่วนของตัวจอดีกว่า จอของเขาที่ไมค์เปลี่ยนให้คือเป็นตัวจอ Android 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ iOS หรือว่า Android Auto สามารถใช้งานนะคะในฟังก์ชันแบบว่าระบบเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้มีทุกอย่างให้กับลูกค้า Play Store โหลดเข้ามานะคะ Facebook Line โหลดเข้ามาเล่นในนี้ได้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวไมค์จะพามาดูกล้องถอยกันว่าที่ไมค์ติดให้เป็นยังไงนะ สำหรับตัวกล้องถอยนะคะ ตัวนี้เลยเขาจะแจ้งระยะอย่างนี้เลยนะคะ แดงเหลืองเขียวนะคะ เวลามีอะไรกีดขวางเขาจะแจ้งเตือนเราทันทีนะคะ เป็นเสียงให้เราทันทีเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบสะดวกสบายแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยมากๆเลยเนาะ ฟังก์ชันภายในจริงๆของเขามีเยอะมากกว่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยโทรหาไมค์ดีกว่าว่าอยากรู้ในเรื่องสเปคตัวไหนเนาะ เดี๋ยวไมค์ไปบอกโปรโมชั่นดีกว่า เพราะอาจจะเด็ดกว่าตัวนี้เนาะ ไปกันเลย เป็นไงบ้างคะชุดแต่งสไตล์นี้นานๆทีจะเห็นทีใช่ไหมล่ะ ไมค์บอกแล้วว่าอยากแต่งแบบไหนสไตล์ไหนสามารถแจ้งกับไมค์ได้เลยไมค์จัดให้นะคะ ทุกความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทักหาไมค์ได้เลยที่ 0892424073 นะคะไมค์ยินดีให้คำปรึกษา อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหนแจ้งกลับมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือว่า Ford Everest นะคะ ทักเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากับไมค์ได้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอจบคลิปรีวิวนะคะ ตัว Ford Ranger XL Plus สไตล์สายแม่บ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ